สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ ช่องพ่อใหญ่ขุมทรัพย์นะครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม ตอนนี้ก็นะครับ ลงหญ้าอะไรทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จะพาน้องแพรวกับน้องมะลินะครับ ทำความสะอาดนะครับ ไปอาบน้ำนะครับ ตอนเช้าๆ นะครับผม นี่นะครับ น้องมะลิกับน้องแพรวตอนนี้ก็ทำความสะอาดหลักเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เก็บขยะกาดขี้กาดอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนน้องมะลิจะไปอาบน้ำก็ต้องมีการกวาดดินกวาดอะไรให้น้องมะลิก่อนนะครับผม แม่แม่เร็ว สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ยกขาด้วย นายยกขา สวัสดีค่ะ น้องมะลิน้องแพรวนะครับ ดูนะครับผม นอน อ้าว ครับ พี่แพรวหลับลงแล้วนะครับผม ก็ต้องทำความสะอาดให้ก่อนนะครับ คุณพ่อก็กวาดดินให้ก่อนนะครับผม มะลินอนลงแล้วมะลิ อย่าลงเร็ว ลงเร็ว อย่าลงเร็ว นอนลงเร็ว นอนลง นี่นะครับ ช้างตัวใหญ่ๆ นะครับ อย่าลงเร็ว ลงเร็ว นอนลงเร็ว เดี๋ยวพ่อจะกวาดดินออกให้ เราจะไปอาบน้ำเร็วๆ นี่นะครับ มาดูความน่ารักกันนะครับผม ครับ พี่แพรวเสร็จแล้วนะครับ เอามะลินอนลงเร็ว เทืองลงเลยดิ เทืองแล้ว โอ้โห น้องมะลินอนแบบไหนครับเนี่ย โอ้โห เอาหัวปักนะครับผม ปักดินนะครับผม เป็นฮิปฮอปไปเลย ดูพี่แพรวครับ นอนสบายใจเลย เหยียบลงดีๆ สิลูก เออ เอาหัวอะไรลง ดูพี่แพรวนะครับ โอ้ย เสร็จแล้วนะครับ สะอาดแล้ว ฮัลโหล เฮ้ย นึกว่านอนหลับนะเนี่ย เนี่ย ใครกวาดให้เนี่ย ฮะ คุณพ่อเองเหรอ อ๋อ นอนสบายมากๆ เลย เฮ้ย หลับเลยเหรอ จะหลับเลยเหรอพี่แพรว ถอยไปเลย อะไร ไม่มีอะไรเลย ไม่มีผลไม้หรอกตอนนี้ นี่ ว้าว ถอยมา ไปไหน ถอยมาเร็ว เอารอพี่แพรวก่อนยิสุปุ๊บโอ้โห นี่ รถถังฝั่งธนนะครับเนี่ย ตัวใหญ่มากๆเลย อะไรจะขึ้นพี่แพรวเหรอเนี่ยฮะ ยังจะขึ้นพี่แพรวเหรอ นะครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดอยู่นะครับผม รอพี่แพรวแกะโซ่ก่อนนะครับผม นะครับหญ้าที่เกี่ยวก็ลงไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ไปให้พ่อใหญ่ขุมทรัพย์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ไป หาพ่อใหญ่นะครับผม ตอนนี้ยังอยู่กับน้องๆทั้งสองเชือกก่อนนะครับผม ก็เอาเข้าลมเข้าอะไรเรียบร้อย สุมันอยู่ กากา ตอนนี้ก็รอพี่แพรวแกะโซ่ก่อนนะครับผม ก็จะไปเล่นน้ำด้วยกันพร้อมกันทั้งสองเชือกนะครับ ก็อาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จก็จะได้มา รับประทานหญ้าอร่อยๆนะครับผม หญ้าสดๆนะครับ สวยมะลิ นี่นะครับดูความสูงนะครับเปรียบเทียบกันสูงกว่ากันเยอะมากเลยนะครับพี่แพรวกับน้องมะลิเนี่ย พี่แพรวน่าจะอยู่นะครับ3 เมตรเกือบ4 เมตรโบยแพรวหอดบ่ น่าจะ3 เมตรกว่าๆนะครับโอ้โห สูงใหญ่นะครับพี่แพรวเนี่ยในพัทยานี้ หาตัวจับยากนะครับ โอ้ย ไปแล้วครับผม เราไม่มีสระน้ำให้เล่นนะครับเป็นถังน้ำเล็กๆนะครับผม ก็ถังน้ำของปางช้างก็เขาไม่เปิดน้ำใส่ให้นะครับเพราะว่าช้างไม่ได้ทำงาน ก็ไม่มีน้ำนะครับในถังก็แห้งขอดนะครับก็อาศัยน้ำถังเล็กๆนะครับที่เราเปิดไว้ให้น้องๆ ทั้งสองเชือกจะลงเป็นประจำทุกวันนะครับผม นี่ครับก็จะเดินตามพี่แพรวนี่นะครับนี่คือหลักพี่แพรวนะครับตอนกลางวันนะครับ นี่นะครับยาก็ไว้ให้นะครับอนุนของมะลินะครับผม ก็เดี๋ยวก็จะมีโยนสับปะรดให้อีกนะครับผม เปลี่ยนไปจีน่าขี่มานี่ นี่ครับแดดก็จัดจัดหน่อยนะครับ เดินตามก้นพี่สาวไปนะครับผมตอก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 นะครับ ตอนนี้ก็มากินน้ำกันนะครับผม พี่น้องมะลินี่กินน้ำไม่ค่อยเหมือนใครเขานะครับผม งวงจะไม่ค่อยตรงนะครับ ดูนะครับ ดูพี่แพรวกินนะครับผม ตามเร็วลูกเร็ว คุณพ่อก็จะรดน้ำให้นะครับ เอามา น้องมะลินี่ตอนเช้าจะไม่ชอบอาบน้ำนะครับ มามามา จะกลัวน้ำนะครับผม ป๋าแก้วมากระเตะที ตาบนสูงเร็ว แดดร้อนนะครับก็ต้องมาอาบน้ำตอนเช้าเลยนะครับผม น้องมะลิกินน้ำยังไม่อิ่มนะครับ ตาบนเร็วตาบนแพ้บนเร็วบนให้น้องด้วยอาบให้น้องด้วยลูก อาบให้น้องด้วย มาถูต้นไม้แล้ว ถูเร็ว ก็สาดน้ำมาโดนผมเลยนะครับผม ก็ถูต้นไม้นะครับคันนะครับผม ตัวหลังนี้จะเป็นหลักประจำของสามเชือกของเรานะครับถ้าพ่อใหญ่ขุมทรัพย์หายตกมันก็จะมา อาบหลังนี้นะครับ ถอยมา ที่หน้าขี่ฮะถอย ถอยมา กินต้นกระถินนะครับผม จะพาพี่แพรวเล่นนะครับเนี่ยรู้เลยนะครับผม กำรามส่งเสียงอุกอักอุกอักให้จะพาพี่แพรวเล่น พี่แพรวไม่สนใจนะครับก็ กินอย่างเดียวพี่แพรว ก็ หยอกล้อกันนะครับตามภาษาพี่น้องนะครับผม แต่มาคนละที่นะครับสองเชือกนี้มาคนละที่นะครับ อ๋อ น้องมะลินี่มาจากกาญจนบุรีนะครับผม แพรวซื้อมาแต่ไหนนะพ่อ แพรวซื้อมาแต่ไหน แพรวนี่มาจากท่าสองยางนะครับ แพรวนี่มาจากท่าสองยางนะครับอามะลินี่มาจากกาญจนบุรีนะครับ พี่แพรวนี่ซื้อมันตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะครับตั้งแต่ผมยังเรียนอยู่นะครับผมป.3 ป.4 นะครับ ผมเห็นพี่แพรวตัวเล็กๆนะครับผมท่วมหัวไม่ท่วมหัวดีนะครับ น้องมะลิก็ซื้อมาก็ ใส่แหย่งได้แล้วนะครับโถ่ย มานี่ นี่ครับมาหลักแล้วนะครับผม นี่เดินไม่ตรงทางครับเดินไปทั่วนะครับมะลิเนี่ยแวะซ้ายแวะขวาตลอดนะครับผมทั้งสองเชือกเนี่ย มีความซนอยู่ในตัวนะครับแล้วก็ความน่ารักอยู่ในตัวนะครับผมจะย้อนแสงนะครับแม่ๆนะครับ ว่า จะมาถูต้นนี้นะครับต้นประจำตำแหน่งอีกต้นหนึ่งครับผมต้นยูคานะครับ ดูครับการถูของพี่มะลินะครับ หัวปักดินนะครับผม ถูด้วยเกมแบบอยากเล่น ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ เนี่ย เบรกอีกต้นหนึ่งครับผมนี่นะครับกว่าจะถึงหลักนี่3ต้นนะครับผมต้นไม้นะ พี่แพรวก็มาแล้วนะครับ เห็นหญ้าแล้วพี่แพรวนี่เห็นหญ้าไม่ได้นะครับผม ยอมกินจุนะครับพี่แพรว ขออนุญาตนะครับย้อนแสงครับเดี๋ยวพ่อควานหลบก่อนนะครับผม พี่แพรวนี่จะโตแล้วครับนิสัยก็จะเหมือนคนโตนะครับนิ่งๆนะครับผม ไม่ล็อกแลกวอกแวกนะครับน้องมะลินี่ยังเป็นสาวนะครับก็จะเป็นตามภาษาช้างเด็กนะครับ ก็จะขี้เล่นนะครับ ก็มีล็อกแลกวอกแวกนะครับเวลาอยากวิ่งก็วิ่งนะครับเวลาอยากเดินก็เดินเวลาอยากนอนก็นอนนะครับผม ช้างเด็กก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเขาเหมือนเขายังไม่โตนะครับผม หญ้าที่เราเกี่ยวมาให้นะครับผม เดี๋ยวให้สับปะรดอีกนะครับผม ให้หญ้าเราก็ต้องมีต้นสับปะรด แกลมไปด้วยนะครับเดี๋ยว น่าจะวันพรุ่งนี้หรือเมื่อรืนนะครับพ่อควานก็จะไป ตัดหญ้าใบข้าวมาให้เปลี่ยนเป็นหญ้าใบข้าวบ้างนะครับ กินแต่หญ้าใบใหญ่ก็จะเบื่อกันนะครับผม ก็เปลี่ยนเป็นหญ้าใบข้าวนะครับฤดูนี้ก็มีใบข้าวนะครับให้มา เป็นผสมเพราะว่าเป็นฤดูฝนนะครับผม หญ้าใบข้าวก็ขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวใบข้าวนี้ว่าจะน่าจะใช้เครื่องไปปั่นเอานะครับเพราะว่าเกี่ยว ก็ปวดเอวนะครับผม เคยไปเกี่ยวนี่ทีละ50-60 มัดนี่ มานอนนี่เอวแข็งเลยนะครับผม อ้วนสมบูรณ์ทั้งสองเชือกนะครับผม นี่ตุตะนะครับผม ตันนะครับ ไม่มีหลุมซี่โครงให้เห็นเลยนะครับผม หลังนี้แบนอย่างกับกระดานเลยนะครับ พี่มะลิเนี่ย น้องมะลิเนี่ย ก็จะลงคลิปให้แม่ๆชมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายพ่อใหญ่ขุมทรัพย์อีกนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายน้องมะลิกับพี่แพรวให้ชมก่อนนะครับผม ก็คุณแม่ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ พูดคุยกับพ่อควานได้นะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อควานได้นะครับผม ก็ขอบพระคุณนะครับผม แม่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามให้ช่องพ่อใหญ่ขุมทรัพย์ของเรานะครับ ผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมคลิปนี้ก็ขอหยุดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม